สวัสดีครับ พี่น้องทหารผ่านศึกที่เคารพรักทุกท่าน ผมร้อยเอกเกียรติศักดิ์ หวังดี กรรมการสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิทธิการสมัครเป็นสมาชิกของสมาคมทหารผ่านศึก ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ได้มีการบรรยายแล้วก็แจกจ่ายเอกสารไป แต่ได้รับการตอบรับเสียงสะท้อนกลับมาว่า อ่านเอกสารแล้วบางครั้งก็ไม่เข้าใจเนื่องจากสมาชิกส่วนมากก็มีอายุค่อนข้างจะสูงนะครับ เลยบอกว่าอยากให้ผมมาพูดเป็นคลิป บอกว่าถ้าผู้กองพีพูดแล้วฟังเข้าใจง่าย ว่างั้นครับ ผมก็เลยต้องมาพูดวันนี้ ก็ขออนุญาตกล่าวนำนิดนึงว่า สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในสถานะเป็นนิติบุคคล ลงนามจัดตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ณ ปัจจุบันมีนายกสมาคมคือพันเอกจันยา ศรีรับศรี และกรรมการของสมาคมอีกหลายท่านนะครับ ไม่ขอกล่าวในที่นี้ ผมก็เป็นกรรมการคนหนึ่ง เป็นกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ในนั้น วันนี้เรื่องที่สมาชิกอยากให้พูดก็คือสิทธิประโยชน์ สิทธิ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเขาสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตบอกก่อนว่าความละเอียดอาจจะไม่มากเท่าเหมือนในเอกสาร ผมจะพูดคร่าวๆ ครับ การสมัครสมาชิก ปัจจุบันนี้กำหนดไว้ที่อายุ 75 ปี และสิ้นปีนี้จะขยายเป็น 80 ปีนะครับ สมัครครั้งแรกนะครับ พูดถึงเรื่องสมัครก่อน สมัครครั้งแรก ค่าสมัคร 200 บาท เป็นสมาชิกตลอดชีพ และค่าบำรุงรายปีอีกปีละ 300 บาท ทุกปีเราจะต้องจ่าย 300 บาท เป็นค่าบำรุงสมาคมนะครับ แต่ 200 บาทนั้นสมัครครั้งเดียวเป็นสมาชิกตลอดชีพ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ ก็คือ เมื่อสมาชิกเจ็บป่วย ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เป็นเวลา 2 คืนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับการเยี่ยมป่วย 1,000 บาทต่อ 1 ปีนะครับ หรือไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแต่ป่วยติดเตียง อะไรประมาณนี้ก็จะได้รับการเยี่ยมปีละหนึ่งครั้งในวงเงินเท่ากันก็คือ 1,000 บาทนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น มีสมาชิกเสียชีวิตเกิดขึ้น ก็จะได้รับเงินอย่างต่ำ 5,000 บาท ขององค์การ ของสมาคมนะครับ แต่ว่าของเพื่อนๆ ที่ช่วยนั้นมันก็จะเยอะมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้พูดถึงขั้นต่ำคือ 5,000 บาท ได้รับการสวดพระอภิธรรม เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม มีพวงหรีด ที่สำคัญคือมีการจัดตั้งแถวกองเชิดชูเกียรติก่อนจะมีการประชุมเพลิง ตอนที่เรายังไม่เกษียณก็จะเรียกว่ากองทหารเกียรติยศ แต่ตอนนี้เราเกษียณแล้วก็จะเรียกเป็นกองเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นเกียรติยศให้กับทายาท เป็นเกียรติให้กับวงศ์ตระกูลนะครับ สิทธิคร่าวๆนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าท่านไม่สมัครสมาชิก แต่ท่านมีบัตรทหารผ่านศึก จะไม่มีการตั้งแถวกองเชิดชูเกียรติให้นะครับ แต่การดำเนินการถ้าเป็นสมาชิกแล้ว เราจะอำนวยความสะดวกติดต่อให้กับเจ้าหน้าที่องค์การทหารผ่านศึก ถึงเรื่องเงินต่างๆ สิทธิต่างๆ ขององค์การทหารผ่านศึก ทางกรรมการจะดำเนินการให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเงินค่าทำศพ 17,000 บาท ถ้าท่านเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ขององค์การทหารผ่านศึก ก็ได้รับประมาณ 240,000 ถึง 250,000 บวกลบนิดหน่อย ตามสมาชิกเสียชีวิตนะครับ นี่คือสิทธิประโยชน์คร่าวๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านสมัครครบ 90 วัน เสร็จแล้วในน้ำยืนในอำเภอน้ำยืนที่ผมเป็นกรรมการดูแลในส่วนอำเภอน้ำยืนน้ำขุ่น บุณฑริกนาจรวยนี้นะครับ จะมีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน แทรกตัวอยู่ในสมาคมนี้ กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนี้ไม่สามารถจะรับได้ทั่วไป เพราะว่าเวลาช่วยเหลือกันมันค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเราเป็นจิตอาสานะครับ ไม่มีค่าตอบแทนใดๆ อย่างผมนี่ก็เสียสละเวลาส่วนตัวมาทำเป็นจิตอาสา เพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อดูแลพี่น้องเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเวลาเสียชีวิต ในส่วนของสมาชิกเพื่อนช่วยเพื่อนนั้น ถ้ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้น เราจะเก็บคนละ 100 บาท อันนี้ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมทหารผ่านศึก เนื่องจากอายุเกิน เราก็จะมีการช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ขออนุญาตพูดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เนื่องจากคลิปมันยาวแล้วมันจะบันทึกไม่ได้ สงสัยอะไรโทรหาผมนะครับ เบอร์โทร 084 196 6256 ผมร้อยเอกเกียรติศักดิ์ หวังดี กรรมการสมาคมทหารผ่านศึก จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณครับ